เป็นแก๊งทุบกระจกรถนะทั้งหมด สิบเอ็ด คนข้างหน้าเนี่ยฮะทั้งหมด สิบเอ็ด คนเข้าใจว่างวดนี้น่าจะได้ยกแก๊งนะครับ
ฮัลโหลครับ
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบ เมษายนนะครับก็มีเหตุทุบกระจกรถงัดกระจกรถนะฮะแล้วก็เอาทรัพย์สินในรถไป
ครับ ครับตอนนี้เขากำลังกำลังแถลง
คิดเป็นมูลค่าก็จำนวนหลายแสนบาทนะครับเฉพาะทองคำก็หนักแล้ว ยี่สิบห้า บาทนะครับเหตุเกิดที่บริเวณถนนร่มเกล้านะครับทางสน่ .ร่มเกล้าโดยฝ่ายสืบสวนเนี่ย
เอ อ ของที่ยังครับยังยังไม่ยังไม่เห็นครับพี่
ก็ได้ ออกหาข้อมูลนะครับดูจากกล้องวงจรปิดก็ดีแล้วก็จากกลุ่มคนในพื้นที่ก็ดีก็ไปได้ผู้ต้องสงสัยมาหนึ่งคน
มีแต่ตลิ่งชันวกเจ็ดมีจระเข้น้อยมีร่มเกล้า
นะครับก็เอามาซักถามยอมรับว่าเป็นแก๊งหรือกลุ่มที่
อ๋ออ๋อเอกสารอยู่อยู่ที่นายครับเอกสารให้นายดูครับพี่
ร่วมการกระทำผิดจริงก็หลังจากนั้นก็มีการขยาย จนกระทั่งได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับ ก็แก๊งนี้เนี่ยหรือกลุ่มนี้เนี่ยทำในหลายพื้นที่นะฮะเฉพาะเบื้องต้นเนี่ยรับสารภาพมาแล้วทั้งหมด
เอ่อตอนนี้เขาแถลงกันอยู่อะพี่ไม่รู้ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไงเพิ่มเติมอีกทีฮะ
หก หกรายนะสิบหกรายฮะสิบหกรายในพื้นที่ของ
ครับครับได้ครับพี่
บางขุนเทียนในพื้นที่ของบางนาในพื้นที่ของร่มเกล้านะครับก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมครับ
ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของผู้เสียหายนะครับถ้าบุคคลใดหรือท่านใดที่
ฮะฮะ
เคยถูกแก๊ง
ครับผมครับครับผมครับ
ทุบกระจกรถนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของท่านนะครับต้องการที่จะดูของกลางหรืออะไรต่างๆเพราะของกลางบางส่วนไม่ได้นำมานะครับก็ติดต่อหรือประสานงานได้ที่สน.ร่มเกล้านะครับผม